โกตีข่าวหงสนใจจะดึงดันจูม่ามาเสียบแทนที่มาเน่ในช่วงปีหน้า นิวคาสเซิลและก็หงแดง Liverpool เตรียมอกหักเมื่อทางบอตมันส่อจะเลือกมิลานนะ สัมผัสมากับตัวคางาวะชูเฟอร์กูสันและก็เจเกนคอปยอดกุนซือจริงๆ ปานักเตะที่ทำแฮตทริกในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกมากที่สุดตลอดกาลในครั้งนี้
I wanna take you to a place not very far from here.
ก่อนที่จะรับฟังข่าว Liverpool แฟนๆช่วยกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe กับผมกันด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะเอาข่าว Liverpool นั้นมาเสิร์ฟให้ถึงเตียงนอนกันเลยทีเดียว เจเกนคอปผู้จัดการทีมชาวเยอรมันของหงแดง Liverpool ตกเป็นข่าวเล็งจะคว้าตัวอาร์นาลดันชูมาไปคนสำคัญทีมชาติเนเธอร์แลนด์ของบียาเรอันสโมสรในลาลิก้าสเปนมาร่วมทีม เพื่อจะเป็นตัวแทนของซาดิโอมาเน่ตัวรุกชาวเซเนกัลจากการรายงานของโกลเว็บไซต์ลูกหนังชื่อดังของโลกฐานี้การที่ทางยอดทีมแห่งถิ่นแอนฟิลด์ให้ความสนใจดันจูมาที่ฟอร์มกำลังร้อนแรงอยู่นั้นจะยังไม่ใช่การเดินหน้าล่าตัวในช่วงซัมเมอร์นี้แต่อย่างใดแต่เป็นการที่เชื่อกันว่าทีมเจรจาจะดำเนินการในอีกไม่ถึง1ปีให้หลังหรือช่วงซัมเมอร์ปี 2023 แทนนั่นเองสำหรับทางคอปนั้นเริ่มถ่ายเลือดในแผงเกมรุกเพื่อจะหาตัวแทนตัวตายของ3ตัวรุกด้านบนที่ร่วมกันนำทีมคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษและก็แชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกอย่างทาง Mohamed Salah ซาดิโอมาเน่และก็โรเบโต ฟิร์มิโนหลังจากที่ดูเหมือนว่าจะเลยจุดพีคมาแล้วโดยเริ่มต้นจากทางเตียโกโชตาและล่าสุดกับทางลุยดิอาสและทางดันจูมาเองก็คือเป้าหมายคนต่อไป นิวคาสเซิลและก็หงแดง Liverpool ทำท่าจะอกหักซะแล้วเมื่อมีข่าวมาว่าทางเรลนั้นกำลังเจรจาที่จะขายสเวนบอตมันกองหลังชาวดัชให้กับทางเอซีมิลาน โดยการเรื่องดังกล่าวถูกเปิดเผยจากทางฟาบริซิโอ โรมาโนที่ระบุข่าวมาว่าดาวเตะวัย2 ปีรายนี้พร้อมที่จะตอบรับข้อเสนอจากสโมสรอิตาลีซึ่งสาริกาดงสนใจที่จะคว้าตัวบอตมันและก็หงแดง Liverpool ก็สนใจที่จะคว้าตัวเขาเช่นเดียวกันมาร่วมทีมตั้งแต่ช่วงเดือนมกราคมที่แล้วแต่ก็ต้องพลาดหวังไปและพวกเขาเองก็อาจจะต้องอกหักกันอีกครั้งสำหรับแผนการในช่วงเสมอนี้ แม้ข้อเสนอจำนวน 27 ล้านปอนด์จะถูกสโมสรลีกเอิงบอกปัดมาแล้วในช่วงต้นปีแต่ทางเดอะแม็กพายก็หวังว่าตัวเลขที่คล้ายคลึงกันนั้นจะเพียงพอในช่วงเสมอนี้ โดยก่อนหน้านี้บอตมันเองก็ไม่ได้ปิดโอกาสสำหรับทางทั้งนิวคาสเซิลและก็มิลานโดยกล่าวว่าทุกคนนั้นพูดถึงนิวคาสเซิลแค่เรื่องเงินแต่มันเป็นโปรเจกต์ที่ดีเป็นอย่างมากถ้าคุณนั้นดูถึงจุดเริ่มต้นของแมนซิตี้และก็เปแอสเชในครั้งนี้ ผมคิดว่ามันคงจะดีมากถ้าเป็นไปได้ส่วนหนึ่งในนั้นแต่มิลานก็เป็นสโมสรที่สวยงามขณะนั้นการที่มิลานเตรียมที่จะได้โอกาสในการไปลุยแชมเปี้ยนลีกกันอีกครั้งในฤดูกาลหน้านั่นจะเป็นการดึงดูดใจเขาได้มากกว่าในครั้งนี้อย่างแน่นอน ชินจิ คางาวะเปิดอกเซอร์อเล็กซ์ เฟอร์กูสันและก็เจเกนคล็อปต่างก็เป็นยอดกุนซือพร้อมยอมรับนะว่าส่วนตัวแล้วอยากจะร่วมงานกับทางเฟอร์กูสันให้นานกว่านี้ โดยท่านชินจิ คางาวะดาวเตะชาวญี่ปุ่นกล่าวยกย่องทั้งทางเซอร์อเล็กซ์ เฟอร์กูสันและก็ทางเจเกนคล็อปว่าเป็นยอดกุนซือหลังจากเคยร่วมงานกันกับทั้งคู่สมัยที่เล่นกับทาง Manchester United และก็บรูเซียดอร์ทมุนด์ตามลำดับนะ ซึ่งทางคางาวะเนี่ยแจ้งเกิดฐานะนักเตะที่น่าจับตามองสมัยเล่นกับทางดอร์ทมุนด์ระหว่างปี 2010 ถึง 2012 ก่อนที่แมนยูจะดึงตัวเขาไปร่วมทัพและสุดท้ายเจ้าตัวก็ไม่สามารถโชว์ฟอร์มเก่งแบบอย่างต่อเนื่องในสมัยที่เล่นกับทางเสือเหลืองก่อนที่จะย้ายกลับไปเล่นกับทางดอร์ทมุนด์ในปี 2014 ขณะที่ปัจจุบันเขาไปเล่นกับทางแซงทริดองสโมสรในลีกเบลเยียม ซึ่งดาวเตะวัย 33 ปีรายนี้ให้สัมภาษณ์กับทางเดอะเมอร์เกนสื่อของเบลเยียมมาว่าผมนั้นมีโอกาสได้ร่วมงานกับทางเฟอร์กูสัน1 ปีนั้นนับว่าเป็นเกียรติเป็นอย่างมากที่จริงแล้วผมเนี่ยอยากจะร่วมงานกับเขาให้นานกว่านี้แต่โชคชะตามันกำหนดให้เป็นอีกแบบมันเป็นช่วงเวลาที่งดงามเฟอร์กูสันต้องการตัวผมจริงๆผมจะไม่มีวันลืมเรื่องนั้นเลยนะตอนนั้นผมไม่ได้คิดหรอกนะว่าตนเองกำลังได้ทำงานกับกุนซือระดับตำนานแบบนั้นแต่ตอนนี้ผมมาตระหนักแล้วว่ามันมากกว่าเดิมแล้วที่จริงแล้วเขาเป็นคนที่ยอดเยี่ยมแค่ไหนพูดกันตามตรงนะปีแรกของผมกับทางแมนเชสเตอร์นั้นมันออกมาโอเคเราได้แชมป์ลีกก็จริงแต่มันเป็นเพราะโรบินฟานเพอร์ซี่ต่างหากล่ะฤดูกาลนั้นเขาทำได้ทั้งหมด 26 ประตูส่วนผมไม่มีความมั่นใจในการเล่นเหมือนสมัยอยู่กับทางดอร์ทมุนด์เลยการปรับตัวกับการใช้ชีวิตที่อังกฤษนั้นไม่ใช่เรื่องง่ายมันมีความกังขาเกิดขึ้นอยู่ในบางครั้งผมต้องเจอกับการใช้ภาษาแบบใหม่ระบบใหม่ๆโค้ชใหม่ๆสภาพแวดล้อมใหม่ๆหมดหลังจากผ่านปีแรกของผมกับทีมไปแล้วนั้นเฟอร์กูสันก็บอกลาทีมไปผมไม่เคยคิดมาก่อนเลยว่ามันจะเกิดเรื่องแบบนั้นเกิดขึ้นเฟอร์กูสันเป็นคนที่ดึงผมมาอยู่ที่แมนยูผมเคยคิดว่าตนเองจะมีโอกาสได้ร่วมงานกับเขาอย่างน้อยเพิ่มอีก1 ปี สำหรับทางคล็อปเองนั้นคางาวะก็ได้เผยแล้วว่าเขาหัวเราะบ่อยมากโดยเฉพาะในวันที่มีการแข่งขันจู่ๆเขาก็เข้ามากอดคุณแบบไม่มีปี่มีขลุ่ยแล้วก็หายไปดื้อๆอีกครั้งแต่มันก็ทำให้คุณรู้สึกถึงสายสัมพันธ์ที่ยอดเยี่ยมมันช่วยในด้านสภาพจิตใจเป็นอย่างมากเขาทำให้เรานั้นมีความมั่นใจและก็สปิริตของนักสู้ซึ่งนั่นเป็นสิ่งที่สำคัญกว่าอะไรทั้งหมดเลยส่วนตัวแล้วเขาช่วยผมเอาไว้เยอะมากเลยทีเดียวนะ หลังจากที่ผ่านเกมยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบ 8 ทีมสุดท้ายในเลกแรกมาเป็นที่เรียบร้อย โดยหนึ่งในไฮไลท์สำคัญคือการทำแฮตทริก 2 นัดติดในรายการนี้ ทั้งกับทางปารีสแซงต์แชร์แมงในรอบที่ผ่านมา และก็ chelsea นัดเมื่อคืนวันก่อนนี้ วันนี้เราจึงอยากจะพาท่านผู้ชมนะฮะไปชมกันว่า 5 อันดับนักเตะที่เคยทำแฮตทริกได้มากที่สุดในรายการนี้จะมีใครกันบ้าง เริ่มจากอันดับที่ 4 งานนี้ก็จะเป็นมาริโอ โกเมส ฟิลิเป้ อินซากิ หลุยส์ อาเดโน และก็เนม่าทั้งหมด 3 ครั้งเท่ากัน โดยโกเมสกองหน้าชาวเยอรมันที่เคยเล่นในรายการนี้กับ 2 สโมสรทั้งทางสตุตการ์ดและก็ไบเยิร์นมิวนิกยิงรวมกันได้ทั้งหมด 27 ประตู ส่วนอินซากิตำนานกองหน้าชาวอิตาลีของเอซีมิลานและก็จูเวนตุสลงสนามไปทั้งสิ้น 81 เกมทำได้ 46 ประตู เคยคว้าแชมป์รายการนี้ 2 สมัยในปี 2003 และก็ 2007 คนต่อมาก็จะเป็นอาเดโนกองหน้าจอมโขกชาวบราซิล เคยลงเล่นในรายการนี้กับทางชัคตาโดเนตและก็สปาร์ตักส์มอสโกยิงไปสนั่นหวั่นไหวทั้งสิ้น 22 ประตูทำได้ถึง 3 แฮตทริกเลยทีเดียว และสุดท้ายก็จะเป็นเนม่าร์ตัวรุกจอมพริ้วเลือดแซมบ้าซัดในรายการนี้รวมแล้วทั้งหมด 41 ประตูจากทั้งหมด 75 เกมให้กับทั้งเปแอสเชและก็บาร์เซโลนาเคยคว้าแชมป์1สมัยกับทางเจ้าบุญทุ่มเมื่อปี 2015 นะ ต่อมาอันดับ 3 ก็จะเป็นคาริมเบนเซม่า 4 ครั้ง โดยซุปตาชาวฝรั่งเศสที่ดันมาเทพตอนแก่ แถมยังเพิ่งจะบวกไป 2 แฮตทริกในรอบไม่กี่สัปดาห์ที่ผ่านมา ซึ่งหลังจากที่เคยทำได้หนล่าสุดต้องย้อนกลับไปในปี 2015 ในเกมที่ถล่มมันโม่ไป 8-0 และนัดที่อันโอแซ 4-0 เมื่อปี 2010 ที่ผ่านมา อันดับ 2 ก็จะเป็นโรเบิร์ต เลวานดอฟสกี้ 5 ครั้ง ยอดดาวยิงอันดับหนึ่งแห่งยุคในปัจจุบันลงเล่นในรายการนี้กับทั้งโบรุสเซียดอร์ทมุนด์และก็บาเยิร์นมิวนิกซึ่ง 4 ครั้งที่เกิดขึ้นกับทางเสือใต้ในปี 2015 ที่ถล่มดินาโมซาเกร็บไป 5-0 ในปี 2019 และก็ถล่มเรดสตาร์ไป 0-6 ปี 2021 เกมอัดเบนฟิก้า 5-2 ในปี 2022 และเกมสอยซัสบวก 7-1 พร้อมกับอีกครั้งกับทางเสือเหลืองนัดที่ถล่ม Real Madrid ไป 4-1 เมื่อปี 2013 ที่ผ่านมา และสุดท้ายก็จะเป็น Lionel Messi และก็คริสเตียโน โรนัลโดจำนวนทั้งหมด 8 ครั้ง โดย 2 ซุปตาร์ที่ขับเคี่ยวกันเป็นเบอร์หนึ่งของโลกในช่วง 20 ปีที่ผ่านมาซัดแฮตทริกในรายการนี้ได้เท่ากันที่ 8 ครั้ง โดยเมสซี่ทำได้กับทางบาร์เซโลนาทั้งหมด ซึ่งอาร์เซนอลเป็นเหยื่อรายแรกของเขาเมื่อปี 2010 และ FC วิกตอเรียในปี 2011 ไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นเมื่อปี 2012 อาแจ็คอัมสเตอร์ดัมในปี 2013 อาโปนิโกเซีย 2014 แมนเชสเตอร์ซิตี้ และก็กลาสโกเชลติกปี 2016 และก็ปิดท้ายกับทาง PSV ในปี 2018 ส่วนด้านทางโรนัลโดนั้น 7 จากทั้งหมด 8 ครั้งเกิดขึ้นในสมัยที่เล่นกับทาง Real Madrid เริ่มจากทางอาแจ็กปี 2012 กาลาตาซารายปี 2013 ชัคตาร์และก็มันโมในปี 2015 โวล์ฟบวกในปี 2016 อาร์เลติโกมาดริดและก็บาเยิร์นมิวนิกปี 2017 และก็ล่าสุดกับทางตราหมี สมัยที่อยู่กับทางจูเวนตุสเมื่อปี 2019 ที่ผ่านมานี้เองนะครับ และข่าว Liverpool ในวันนี้ก็จบเพียงเท่านี้ เดี๋ยวมาเจอกันใหม่ในคลิปต่อไป ขอบคุณทุกคนที่รับฟังกันทุกๆคนครับ